เปิดตัวพ่อริดแม่พุดตาล พระนางอีกคู่พรหมลิขิต บุพเพสันนิวาสสอง เปิด fitting เพิ่มเติมละครภาคต่อที่ทุกคนรอคอย อย่างพรหมลิขิต ภาคต่อของบุพเพสันนิวาส ละครที่ถือว่าโด่งดังระดับชาติเรื่องหนึ่ง โดยวันก่อนมีการเปิดเผยตัวละครของรุ่นพ่อรุ่นแม่ ที่มากันเกือบครบ ยกเว้นตัวละครที่เสียชีวิตไปในภาคที่แล้ว ตัวอย่างเช่น คอนสแตนติน ฟอลคอน ลุยส์ สกอต นำทีมมาโดยพระนางอย่างขุนพิเดชและแม่หญิงกาลเกต พระนางบุพเพสันนิวาส ที่ภาคนี้ได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นพระยาและคุณหญิงเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกๆ ทั้งสี่คนที่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันด้วย มาวันนี้ทางผู้จัดและทีมงานได้ฤกษ์เปิดตัวพระนางตัวจริงของพรหมลิขิต อย่างพ่อริดแฝดน้องเรืองฤทธิ์ลูกแม่กาลเกต และแม่พุดตาลหญิงสาวผู้ข้ามภพมาอยู่ในยุคพระเจ้าท้ายสระแห่งอยุธยา ซึ่งคนแสดงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์และเบลล่าราณีคนเดิม แต่เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร ทำไมลูกสะใภ้ถึงหน้าตาเหมือนแม่สามีอย่างกับคนเดียวกัน ตามลุ้นคลี่คลายปริศนานี้ได้ในพรหมลิขิตทางช่องสามนะจ๊ะ